สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามที่รักทุกคน <laughs> ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเจอกันอีกแล้ววันพฤหัสบดีนะครับ ก็จะเจอกันทุกวันพฤหัสแล้วก็วันจันทร์นะครับสำหรับการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายนะครับลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังนะฮะตอนเช้านะครับ ตื่นนอนกันหรือยังเอ่ยวันนี้มีการวิเคราะห์อะไรมาบ้าง ก็วันนี้มีฮานอยนะครับ แล้วก็ลาวนะฮะพัฒนานะอ่าแต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้พี่ๆท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้สักนิดหนึ่ง <laughs> ท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดอะไรเอ่ยครับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่สำคัญสนับสนุนสลากกินแบ่งลาวเท่านั้นนะครับ การวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมเท่านั้นนะจ๊ะอ่าเรามาเริ่มกันอย่างนี้นะครับว่า งวดที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ อ่าหกสามนะครับคืออะไรเอ่ยครับ อ่าลาวพัฒนานะฮะ วันจันทร์ออกอะไรครับสองสามศูนย์นะฮะ แล้วก็เจ็ดสองนะจากการวิเคราะห์นะครับ ให้เจ็ดเม็ดเดียวนะฮะสามารถไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ ก็น้อยใจแล้ว <laughs> มีคนดูแค่ ห้าพัน กว่าเองครับก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างที่บอกครับผมทำเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมฟรีๆนะครับอ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยจ้ะโอเคนะครับเรามาดูการวิเคราะห์วันนี้กันเลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่ฮะผลออกอะไรครับ สองสามศูนย์นะฮะเจ็ดสองจากการวิเคราะห์ให้เจ็ดเม็ดเดียวนะจ๊ะดูคลิปย้อนหลังกันได้จ้ะเข้าเจ็ดสองตรงๆนะครับอ่าเรามาดูวันที่ยี่สิบเจ็ดกันครับวันนี้ สิงหาคมสองห้าหกสาม ลาว พัฒนานะฮะโค้งสุดท้าย ลายมืออาจจะไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะครับจากการวิเคราะห์วันนี้ผมให้เม็ดเดียวเช่นเดิมครับเจ็ดฮะ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ครับ ต่อมานะฮะสองศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์การวิเคราะห์นะครับจะมีแปดตัวนะฮะแล้วก็ชุดสามตัวจะมีสามตัวเท่านั้นนะครับอ่าก็สวัสดีพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี ใหม่กันด้วยครับขอบคุณที่เข้าติดตามแล้วก็รับชมนะฮะ เจ็ดสี่แปดหกครับ อ่านี่นะฮะนี่คือชุดแปดตัวนะครับ มาครับเรามาดูกันว่า สามตัวมีอะไรกันบ้างครับหก ขออภัยนะครับผมเขียนผิดนะ เจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับผมพิมพ์ผิดนะครับอ่าหกเจ็ดสาม หกเจ็ด แปด หก เจ็ด ศูนย์ ตัวนี้เป็นเจ็ดหกนะครับท่านผู้ชมอ่า โอเคนะครับคลิปการวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยวันนี้ก็มาเร็วนะฮะก็เอ่อไม่มีอะไรจะพูดต้องขออภัยด้วย <laughs> ก็พูดกับฮานอยไปเยอะมากเลยนะฮะท่านผู้ชมอ่าก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวมแมสนะฮะล้างมือกันบ่อยๆนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะจ๊ะ